โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ขนานผักเขาก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยนี่ ขนานผักเขาเนาะนี่โอ้ มีอยู่หกขนานพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นสี่ขนานยาวๆเลยติดๆกันเลยนี่ ไว้ปลูกผักพี่น้องเลย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะบ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดียามแลงๆเนาะมื้อนี้ก็สิไปขุดขนานผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขุดขนานผักไว้อ่าเตรียมไว้ปลูกไว้หยังเนาะอยู่พูนพี่น้องอยู่บ่อนริมสระอยู่บ่อนแคมป์สระเอาเลยเนาะอ่ามื้อนี้ก็หากอาบน้ำให้น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อาบน้ำอ่าให้เพิ่นเนาะเมื่อวานนี่เพิ่นไปอ่าลิ้นน้ำลิ้นน้ำคอมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปื้อนเพิ่นหยังเนาะก็เลยมื้อนี้ก็เลยอาบให้เพิ่นอ่ามื้อหนึง อ่าบ่ามื้อพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อหนึงจะอาบให้เพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะ อ่ามื้อนี้ก็อาบน้ำให้เพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ไปอ่าปัดกวาดอ่าบ้านให้เจ้านายเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยปัดกวาดทำความสะอาดบ้านเพิ่นแล้วก็มาอาบน้ำให้น้องมาเนาะอ่าตอนนี้ก็อาบน้ำให้น้องมาเพิ่นแล้วก็สิไป อ่าขุดขนานผักต่อพี่น้องเอ้ย ขนานผักไว้ปลูกผักปลูกหยังเฮาไว้กินยามอ่าหน้าแล้งเนาะพี่น้องจำบ่ได้อ่าไปซื้อเขาเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย
นี่พี่น้อง อาบน้ำให้เพิ่นแล้วเฮาก็เซ็ตให้เพิ่นแล้วนี่ฮะก็แห้งนี่เฮ้ย ต้องใส่แนวล่อเพิ่นได้จังจับเพิ่นได้นี่ นี่ เห็นสิอาบน้ำให้เพิ่นในแลนพี่น้องเอ้ย ต้องใส่แนวล่อหายังไม่ให้เพิ่นกินเอาแคบหมูที่แม่เพิ่นป้าไว้ให้เลยพี่น้องเอ้ย ไว้ล่อมาเวลาอาบน้ำให้เพิ่นเนาะ เวลานี้มีเรากินล่อแล้วเพิ่นให้จับเพิ่นให้ อาบน้ำให้ ยามกลางคืนก็มานอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นอนเฝ้าหน้าห้อง
เอาพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนเฮาสิ หาขุด บ่อนสิปลูกผักแล้วเนาะ อันนี้สิเป็นขนานผักที่คนงานเก่าเพิ่นบ่พี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดขุดขนานผักไว้นี่เนาะ ก่อนสิอ่าขุดก่อนสิหยังก็ อ่าปัดกวาดก่อนพี่น้องเอ้ยนี่สิกวาดขี้เหงื่อนี่ไปจูดก่อนเนาะ อืมขี้เหงื่อ สิกวาดจูดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแถวนี้คือสิปลูกงามขนาดพี่น้อง อ้าแต่นกก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกวดขี้เหงื่อจูดก่อนพี่น้องเอ้ยจักสิอ่า จูดบนใด จูดบนนี้บ่หรือว่าหากวดจูดบนไม้พี่น้องยัน อ่ายันมันลวกอ่าต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เนาะ
ปลูกอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเหมาะสมนะนี่ วันนี้ดินมันก็ สิงามอยู่มันก็ใกล้น้ำนะพี่น้องเอ้ยใกล้น้ำใกล้สระนะเวลาเขามาฮดมาหยังก็สิง่าย ต้นกะเพราก็มีอยู่พี่น้องนี่ ต้นใบกะเพราต้นหัวข่าเนาะ ต้นหัวข่าหัวสิไข่ก็มีอยู่ สิปลูกพวกหอมป้อมพี่น้องหอมป้อมผักบ้ง ผักบัวเนาะที่สิปลูกแล้วก็ผักกาดพี่น้อง อ่าขุดขนานไว้แล้วจังสิซื้ออ่า พวกอ่า มิดพวกในมันมาหว่านพี่น้อง กวดมารวบกันก่อนพี่น้องอย่าทุบไปที่เดียว มันสิจูดใส่บนนี้เลยบ่ให้มันเป็นฝุ่นเป็นอย่างพี่น้องไง เวลาเฮาขุดเฮาปลูกมันจังสิเป็นฝุ่นเป็นอย่างจังงาม นี่ เฮ็ดห่างๆไว้ก่อน จูดเลยพี่น้องไง บ่ต้องเฮ็ดกองใหญ่พี่น้องอย่ามันลวกอย่ามันลวกต้นไม้ เฮาจูดใส่แล้วแม่เฮาขุดเฮาหยังแล้วมันงาม โอ้แฮม สิขุดปลูกใส่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้แฮมแฮม จูดให้มันใหม่ให้มันแปลนก่อนพี่น้องเขาจะสิไปขุดเนาะ ป๊าดพี่น้องงานเข้าแล้ว เมาแต่จูดเมาแต่เผาเฟืองพี่น้องเลย ผัดบัวเห็นซะใส่ยางพี่น้องไฟไหม้ใส่ยางหมุนเบิดโอ้ งานเข้าเลยพี่น้องเลยนี่ ไหม้เบิดใส่ยางพี่น้องเลย นี่เนาะ ป๊าด โอ้ เพราะว่าเฟืองมันถมพี่น้องเอ้ยบ่เห็น เฟืองมันถมมันปกไว้ พอจอนไปจูดบัดนี้ จนไหม้ไหม้สยางจะหู้เมื่อพี่น้องว่าจูดสยาง เนาะเฟืองมันปกไว้คือตรงนี้แหละพี่น้องเลย ปกไว้ตรงนี้ผัดบ่เห็นพี่น้องเลยทางนี้เนาะเฟืองปกไว้เบิดเลย ผัดไปจูดผาดป้าแต่ไหม้สายางคนกลุ่มกุ้ม จังหู้ว่า อ่าไฟไหม้สายางป้าแต่ แม่เพิ่นเห็นเพิ่นสิว่าจังใดเด้เนาะป้าดพี่น้องเอ้าพี่น้องตอนนี้เราก็สิมาเริ่มอ่าขุดเห็ดขนานผักเลยเนาะ อ่าแต่เสียดายสายยางพี่น้องเอ้ยไฟไหม้ซ้ำ เขาเสร็จเป็นแบบเป็นแถวตรงนี้เลยพี่น้องเอ้ยแบบเป็นแถวยาวเลยเนาะ อ่ะเห็ดก่อนสิได้จักขนาน
เก็บปลูกผักผักบุ้งพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคะแนนพี่น้องเลย ห้าแต่เสียงหอบ เฮ็ดไว้พอประมาณแล้วพี่น้อง บัดนี้เราสิปลูกเขาก็สิมาอ่ามาตีดินให้มันเข้ากันเนาะตีดินให้มันแตกแล้วเราก็สิปลูก อ้าแต่คือมาฮ้อนแหละ ยามแลงบ่มีลมพี่น้องเอ้ย บ่มีลมฮ้อนอ้าวเลย แต่ทางเราข้างเนี่ยสิปลูกต้นมะพริกพี่น้องเอ้ยต้นมะพริกต้นมะเขือเนาะมาปลูกเราข้าง
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ขนานผักเขาก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยนี่ ขนานผักเขาเนาะนี่โอ้ มีอยู่หกขนานพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นสี่ขนานยาวๆเลยติดๆกันเลยนี่ เอาไว้ปลูกผักพี่น้องเลย ขนานนี่ใหญ่ๆเลยนี่ อ่า คักแล้วพี่น้อยขนานผักปอจร รอบๆข้างนี่เดี๋ยวสิปลูกมะพริกพี่น้อย ปลูกมะพริกปลูกต้นมะเขือเนาะใส่แถวนี้ อันนี้เฮ็ดไว้หกขนานก่อนพี่น้อย บ่ฮู้ว่าสิปลูกอ่าเอาหยังมาลงปลูกก่อนพี่น้อย อ่าอยากได้ อ่าผักบ้งพี่น้อง อ่าผักบ้งเอามาปลูกอ่าจัก สองขนานเนาะผักบ้งสองขนานแล้วก็ อ่า ผักหอมป้อมเนาะ ผักหอมป้อมขนานหนึ่ง แล้วก็ผักบัวพี่น้อยผักบัวหอมแดงเนาะมาปลูกอีก อ่าจักสองขนานพี่น้อย หอมป้อมขนานหนึ่งแล้วก็ อ่าผักกาด ปลูกเบิดอ่าทุกผักเลยพี่น้อยที่กินได้เนาะที่เฮา อ่าสำหรับเฮากินกินประจำพี่น้อย กินในครัวเรือนเฮา จังบ่ยากซื้ออ่าเขาพี่น้อยจังบ่ยากอ่าไปตลาดซื้อผักซื้อหยังเนาะ นี่แถวนี้ก็ยังว่างหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวสิซื้อ อ่าข้าวโพดพี่น้องเอ้ยซื้อข้าวโพดมาปลูกน้ำ สิปลูกข้าวโพดน้ำเนาะ คักแล้วพี่น้องขนาดพักเนาะแถวนี้ โอ้เสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เสียอย่างเดียวไฟไหม้สายยางอ่าแต่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฟืองมันถมมันหยังเนาะ เฟืองที่เฮาตัดเฮาหยังแล้วมันมาถมมันหยังพี่น้องคือนั่นนี่ มันถมแล้วเฮาบ่เห็นบัดนี้บ่จ้อยคิดว่าบ่มีสายยางเนาะ แถวนี้มันปกไว้เบิดเลยพี่น้องนี่ ปกไว้เบิดเลยแถวนี้บัดจูดผาดไฟไหม้สายยางจังฮู้เมื่อเนาะว่าไฟไหม้สายยาง อ่า พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ค่อยเสียหายไปไดเนาะ นี่ทางนี้ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้ไหม้ขาดเลยพี่น้องนี่ รั่วเลยนี่ต้องตัดพี่น้อง ตัดอ่าตัดออกนี่ ตัดออกบนใดมันหัวมันอย่างเนาะ มีสองชุดนี่แหละพี่น้องที่ที่ว่าไหม้ลายเนาะ นี่ แล้วเขาสิตัดออกแล้วเขาสิต่อพี่น้อง ก็เสียหายบ่หลายไปได้พี่น้อง เสียแต่บ่นั่นแหละเนาะแต่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ก็ยังใช้ได้อยู่ใหม่แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเขาสิตัดแล้วเขาสิไปอ่า ตัดเอาบ่อนปลายนะพี่น้องตัดเอาบ่อนปลายแล้วเขา อ่าฮะ กระบอกไม้ไผ่ที่มันเป็นหูเนาะสิมาเสียบใส่ซองฝั่งพี่น้อง อ่ามันต่อกัน ก็ใช้ได้คือเก่าเลยพี่น้อง อ่า เอาพี่น้องเอ้ยขนาดภาคเขากะ สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้กะ มื้อนี้เอาซับนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อมา อ่ามื้อหน้าจังสิอ่าหาขุดอ่าคุ้มบักพริกพี่น้องเอ้ย ขุดคุ้มบักพริกเมื่อใดได้ไปตลาดจังสิซื้อพวกนายผักนายหยังเอามาหว่านมาปลูกพี่น้องเอ้ย อ่า เกลือปลาเกลือหยังก็พี่น้องเอ้ย ปลาเวลาเกลือกะบ้วนบุเบะบุเบะได้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเอาแฮมาตึกเอาบ่ได้พ่อโตพี่น้อง ปลาบ้วนบุเบะบุเบะหว่านแฮลงผัดบ่ถือพ่อโต บ่ทันมันเนาะ ผักขะแยงปลูกก็บ่ฮู้ว่าติดหรือยัง ฝนก็เซาตกแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่น สิให้รดต้นไม้จะให้เพิ่นสิให้รดช่วงใดเนาะ เพราะว่าฝนก็บ่ค่อยตกแหละพี่น้องเอ้ย อ่าต้นไม้ก็เริ่มแห้งเริ่มหยังแล้วเนาะตามเงาตามหยังก็ เบิดฝนเบิดหยังก็สิเริ่มรดแล้วพี่น้อง ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มดินก็เริ่มแห้งเริ่มหยังไปแล้ว หารดน้ำรดหยังให้มันจังสิได้ชุ่มได้หยังเนาะ จังบ่เหี่ยวบ่หยัง น้ำก็เริ่มบกลงแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำคลองก็ลงหลายเติบแล้วเนาะ
โอเคพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็แก้สถานการณ์อ่าได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใส่ยางที่ไฟไหม้เนาะเราก็ เอาท่อน้ำพี่น้องเอ้ยเอาท่อน้ำมาต่อเอาให้มัน อ่าใส่ได้คือเก่าพี่น้องเลย ถึงมันสิบ่คือเก่ามันก็อ่า ต่ออ่าเปิดน้ำอ่าใส่อ่าได้ปกติพี่น้องเอ้ย แต่ว่า มันก็สิบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่มันก็ ยังแก้คัดได้พี่น้องเอ้ย
น้ำมันก็สิอ่าไหลได้อ่าคือเก่าพี่น้อง นี่เนาะ สามต่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามันใหม่เนาะที่บ่าวจรตัดออกพี่น้องเนี่ย จอนตัดออกไปนี่ต้นนี้ใหม่เลยพี่น้องเนี่ยเออ เห็นมันไหม้ไฟลุกจังหูเมื่อเนาะว่าไฟไหม้ท่อ อ่าตอนนี้ก็มาซ่อมมาแปลง อ่าให้เพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาเฮ็ดอ่าไฟไหม้ไฟหยังเนาะเฮาก็ฮู้จักแบบ มาอ่ามาแปลงมาหยังให้เพิ่นคือเก่าพี่น้องนี่ ก็ สำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง อ่าน้ำก็ใช้ได้อ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเปิดมาก็อ่าไหล อ่าสะดวกสบายคือเก่าเนาะ เพราะว่าใส่ท่อตัวมัน มันแตกมันยังพี่น้องเอ้ยบ่จอนเอามาตัดมาหยังเนาะมาตัดต่อเสียบใส่ อ่า นี่เนาะ ประมาณเม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวที่ว่ามันใหม่มันยังเนาะ ตัดเนาะ อ่าแต่ มา อ่าขุดขนานฟักมาเดียวมา จูดกับเห็ดไฟใหม่ซ้ำพี่น้องเอ้ยไฟใหม่ใส่ยางซ้ำ กระคำเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปหาเกลือปลาต่อเนาะบัดนี้ อ่า เกลือปลาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ต่อเป็นเริ่มส่องแสงละ เอาโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้สักนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง